สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงหลวงพ่อใหญ่หรือพระสาสนโสภณ โกศลสิรินทโลปริยัติธรรมสี่ประโยค อดีตเจ้าอาวาสวัดสุทธจินดาวรวิหาร ที่นครราชสีมา วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารเป็นวัดธรรมยุตนะครับ ท่านได้มรณภาพลงแล้วเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดจุดสี่เก้า น.ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา มีการเคลื่อนสรีระสังขารของพระสาสนโสภณจากกุฏิสองเมือง มายังศาลาการประเรียนมีการประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงศพ และพิธีสวดพระอภิธรรมโดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในพิธีนะครับ พระสาสนโสภณหรือหลวงพ่อใหญ่ท่านเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สอบได้ปริญญาธรรมสี่ประโยค ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะภาคแปดธรรมยุต ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับสถาปนาขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง ชั้นหิรัญบัฏ ที่พระสาสนโสภณ คือรองสมเด็จนะครับ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดจุดสี่เก้า น.สิริอายุได้ เก้าสิบหก ปี พรรษา เจ็ดสิบหก นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ